สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คือ Kleens Pet Premium นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Kleens Pet Premium พาทัวร์นั่นเอง ที่นี่ไม่ใช่บ้านธรรมดานะทุกคน ที่นี่เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงน้องสุนัขพันธุ์หนึ่งซึ่งน่ารักมาก ซึ่งนั่นก็คือสายพันธุ์ชิวาวานั่นเอง ที่นี่นะคะ เขาจะเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ชิวาวาแล้ว ต้องบอกว่าเป็นเกรดระดับการแข่งด้วย และที่สำคัญที่นี่นะคะ รางวัลเยอะมาก เยอะแบบมากๆ คือแบบพาทุกคนไปชมกันเลยดีกว่า แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันว่า อะไรเป็นมายังไงทำให้เขามาผันตัวมาเลี้ยงเอง แล้วก็มาแบบเพาะสุนัขขาย เราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณมิ้งแล้วนะคะ นี่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณมิ้งแนะนำหน่อยค่ะว่าที่นี่คือที่ไหนคะ
อ๋อ ก็มิงนะคะเอ่อจากบ้านไอคอนชิวาว่าค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นชิวาว่าใช่ไหมคะที่คุณมิ้งเพาะเลี้ยงแล้วหลักๆก็คือเพาะเลี้ยงแล้วก็ทำอะไรบ้างคะ
เอ่อมีประกวดแล้วก็มีมีบีดแบ่งให้กับลูกค้าด้วย
เห็นว่าที่นี่เขาจะเป็นเน้นสายประกวดโดยเฉพาะใช่ไหมคะคุณมิ้ง
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นประกวดมากกว่า
อยากถามข้อมูลเกี่ยวกับน้องๆค่ะว่าจริงๆแล้วคือน้องอะชิวาว่าเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ของประเทศอะไรคะ
เอ่อจริงๆชิวาว่ามีต้นกำเนิดจากเม็กซิโกค่ะ
เม็กซิโกประเทศเดียวแล้วแล้วที่เขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นกำเนิดเลยจริงๆชิวาว่าจะมีสองแบบก็คือขนสั้นกับขนยาว
อ๋อ อืมแต่ว่าลักษณะภายนอกเขาก็คือมีความเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
อืมทำไมคุณมิ้งถึงเลือกเพาะตัวแบบพันธุ์สายพันธุ์ชิวาวาคะ
เออจริงๆคิดว่าเป็นเป็นสุนัขที่ที่ตัวเล็ก
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยชอบชอบตรงที่แบบว่าเออเราชอบพาไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพาไปร้านอาหารพาไปอะไรอย่างเงี้ยได้
ว่าลูกค้าแบบคนที่ดูอยู่เขาแบบเฮ้ยมันตรงกับฉันฉันอยากเลี้ยงพันธุ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆเอ่อชิวาว่าพกพาไปไปทานข้าวไปร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาตัวเล็กแล้วก็ถ่ายรูปส่วนใหญ่จะเน้นถ่ายรูปอะค่ะแล้วก็ลงโซเชียลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้กระแสแบบโซเชียลกำลังมา
อืม อืม
เหมาะกับคนทุกประเภทเลยค่ะชิวาว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลี้ยงได้หมดเลยค่ะ
แล้วที่เขาที่ที่คุณมิ้งบอกว่าที่เนี่ยค่ะเป็นสายพันธุ์แข่งอันเนี้ยพออยากทราบลักษณะของการประกวดหรือว่าเออสายพันธุ์แบบนี้ที่จะส่งประกวดจะต้องมีลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาตัวหนึ่งไอ้นี่ให้ดูดีกว่าเนาะ
ได้ ได้เลยค่ะ
ก็ดูจากหนึ่งนะคะ stop หน้านี้ค่ะ แล้วก็ฟัน เนี่ยค่ะ ฟันนะคะ แล้วก็ดูที่ขาหน้าค่ะ ตรงนี้ต้องตรง แล้วก็หลังเนี่ยต้องตรง เนี่ยค่ะ แล้วก็มีมุมขาหลัง เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหางตั้งอย่างนี้ ก็สำหรับคนที่อยากเลี้ยงน้องหมาชิวาว่า แล้วก็อยากประกวดหรืออยากทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วิธีการเลือกไม่ยากเลยค่ะ เลือกที่ชอบ เอาที่เราชอบ เพราะว่าชิวาว่าเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาตลอด ไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไหนก็แล้ว แต่เราต้องเลี้ยงเขา อันที่สองก็คือเรื่องสุขภาพ โครงสร้างของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเอาไปบีดต่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องคัดนิดนึงชิวาว่าดูแลไม่ยากค่ะ เป็นหมาตัวเล็กๆ คือใช้พื้นที่ไม่เยอะ ก็คือ แล้วก็เราสามารถ คือเขาติดเราอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือพกไปไหนมาไหนได้เลย ใส่กระเป๋าไปก็คือออกจากบ้านได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ ชิวาว่า
เลี้ยงง่ายใช่ไหมคะ
เลี้ยงง่ายค่ะ
ฟาร์มของคุณมิ้งอะค่ะเริ่มต้น rate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ของน้อง
เอ่อที่บ้านจะเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นห้าค่ะ
ๆอืมหมื่นห้า
แต่ว่าถ้าเป็นเกรดประกวดจะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่น
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าสำหรับ ลูกเพจที่แบบสนใจอยากซื้อน้องๆจากฟาร์มคุณมิ้งอันนี้แบบให้ส่วนลดพิเศษอะไรไหมคะ
อ๋อ ถ้าบอกว่ามาจากเพจ
Kleens Pet Premium
อ่า Kleens Pet Premium เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้แล้วกันค่ะ
โอเคสำหรับคนไหนที่สนใจอยากเลี้ยงน้องชิวาว่านะคะ ก็ให้บอกมาว่ามาจากเพจ Kleens Pet Premium นั่นเองจะได้ราคาพิเศษจากคุณมิ้งไปเล
<laughs> ค่ะ
ย แล้วก็วันนี้นะคะก็สนุกมากๆน้องสวยทุกตัวเลย ก็อาจจะขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
โอ้